บุญใหญ่สามประการที่จะพลิกชีวิตของเราไม่ให้ตกต่ำและเจริญรุ่งเรืองคุณโยม หนึ่งเลย บุญที่เกิดจากความกตัญญูกตเวที ความกตัญญูคือรู้บุญคุณของท่าน ใครมีอุปการะคุณแก่เรา ดูแลท่านคุณโยม ดูแลท่านให้ดีนะคุณ เพราะคนที่ดีกับเราโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนมันมีน้อยคุณโยม ดังนั้นจงดูแลท่านให้ดี เพราะความกตัญญูกตเวที ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้นะ ใครที่ดีกับเรา แม้จะให้ความรู้เล็กๆน้อยๆ บอกทางที่ดีแก่เรา หรือว่าช่วยเหลือเราในยามที่เราทุกข์ยากลำบาก มีโอกาสตอบแทนได้ ตอบแทนคนโยม เพราะความกตัญญูแปลว่ารู้บุญคุณของท่าน กตเวที หมายถึงการรู้คุณแล้วตอบแทนคุณของท่านคนโยม บุญใหญ่ที่สองนะ บุญที่เกิดจากการให้ทานรักษาศีลและเจริญจิตภาวนา เพราะการให้ทานคือการแบ่งปัน การเสียสละละความเห็นแก่ตัว ละความตระหนี่ถี่เหนียวคนโยม การให้ทานคือการให้โดยที่ไม่หวังผลตอบแทน ยิ่งไม่คาดหวังเราก็ยิ่งไม่ผิดหวังนะ ให้อะไรช่วยเหลือใครได้ช่วยเหลือคนโยม บุญเล็กๆบุญใหญ่ๆให้ทานแม้แต่สัตว์เดรัจฉาน มนุษย์หรือพระอริยสงฆ์เจ้า ถวายวิหารทานธรรมมาเถอะคุณโยม สอง บุญที่เกิดจากการรักษาศีลคุณโยม ถ้าเรารักษาศีล ศีลก็จะรักษาเรานะ ดังคำพระที่ว่าสีเลนะสุคติงยันติ ศีลทำให้เราสู่สุคติ สีเลนะโภคสัมปทา ศีลทำให้เราเป็นผู้มีโภคทรัพย์มาก สีเลนะนิพพุติงยันติ ศีลเป็นเบื้องต้นที่จะนำพาไปสู่พระนิพพาน ตัสมาสีลังวิโสทะเย ดังนั้นจงมารักษาศีลกันเถิดคุณโยม เพราะศีลส่งทำให้สูง ศีลปรุงทำให้สวย ศีลนำทำให้รวย ศีลช่วยทำให้รอดนะ สาม คุณโยม บุญที่เกิดจากการเจริญจิตภาวนา ทำใจใสๆ ทำใจสบายๆ ก่อนนอนก็ทำใจสบายๆ ตื่นนอนก็ทำจิตใจของเราให้ผ่องใส หลังจากนั้นทั้งวันจะเป็นวันที่ดีของเรานะ ขอให้มีสติคุณโยม ภาวนาตราบใดที่เรายังมีลมหายใจ เราสามารถที่จะปฏิบัติได้ทั้งกลางวันกลางคืน ทำคุณโยม ดูลมหายใจของเรา เจริญอานาปานสติกันให้มากๆนะ และบุญใหญ่ที่สามคุณโยม บุญที่เกิดจากการขอขมา ขออภัย ขอโทษซึ่งกันและกันคุณโยม รู้จักการขอขมาแก่ผู้อื่น บางทีเราอาจจะคิดไม่ดี หรืออาจจะทำไม่ดีต่อใครก็แล้วแต่ ขอขมาลาโทษคุณโยม และอย่าลืมว่าให้อภัยด้วย คำว่าให้อภัยเนี่ย เราให้อภัยเขาคนที่สบายใจที่สุดก่อนคือเรานะ ดังนั้นคุณโยม ขอโทษใครได้ขอโทษถ้าเราทำผิด และให้อภัยใครได้จงให้อภัยคนโยม จะได้ไม่ต้องไปติดเวรติดกรรมกันนะ โยมบุญใหญ่สามประการนี้ทำแล้วพลิกชีวิตอย่างแน่นอนไม่ตกต่ำเจริญรุ่งเรืองแชร์ธรรมะเป็นธรรมทานให้ด้วยนะ เจริญพร